14 พฤษภาคมอย่างที่บอกครับเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบอย่างไรก็ตามครับวันนี้จะย้ำว่าหน้าที่ของสสนะครับตามที่กฎหมายเขากำหนดนั้นมีอะไรบ้างหน้าที่แรกเลยแน่นะครับกกต.เขาบอกว่ามีหน้าที่ในการเข้าไปเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นหน้าที่แรกของสสเลย นะครับพอ 14 พฤษภาคมไปใช้สิทธิ์นับคะแนนประกาศผล นะครับเขาก็จะให้สสเนี่ยไปประชุมสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีจากแคนดิเดตของแต่ละพรรคเลย นะครับเพราะฉะนั้น วันที่ 14 พฤษภาคมนอกเหนือจากเลือกสสแล้วนะครับท่านก็ต้องดูด้วยว่านะสสเหล่านี้จะไปเลือกใครเป็นนายกหน้าที่ที่ 2 ก็คือเรื่องการออกกฎหมายนั่นเองอันนี้เป็นหน้าที่หลักเลยนะฮะของสส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดู ว่าเอ๊ะ นะครับก่อนหน้านี้สสที่เราเลือกไปเนี่ย เขาไปทำหน้าที่ในการพิจารณาออกกฎหมายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับออกกฎหมายนี่ก็ต้องนะครับพิจารณากฎหมายเพื่อประโยชน์ของประชาชนเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติด้วยนะเพื่อส่วนรวม นะไม่ใช่ส่วนตัวด้วยหน้าที่ต่อมาครับพิจารณาจัดสรรงบประมาณรายจ่ายนะครับประจำปีงบประมาณแผ่นดิน นะครับเขาก็จะมีการถกกันละนะครับว่าแต่ละพื้นที่ต้องการงบประมาณไปเสริมตรงจุดไหนไปเสริมความเข้มแข็งไปช่วยเหลือประชาชนอะไรก็แล้วแต่ละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักเหมือนกันแล้วก็หน้าที่ต่อมาครับมีหน้าที่ในการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดิน นะถ้าพบว่ารัฐบาลบริหารไม่โปร่งใส นะครับฝ่ายค้านเนี่ยก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบในการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเหมือนกันนะแล้วก็หน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งนะครับของสสก็คือนำปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่เนี่ยเสนอต่อรัฐบาล เพื่อจะได้จัดสรรเป็นงบประมาณในการมาแก้ไขได้อย่างตรงจุด นี่คือหน้าที่หลักๆ5ด้านนะของสส ประชาชนผู้มีสิทธิ์ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับในโซเชียลในสื่อต่างๆเนี่ยว่าเอ๊ะที่ผ่านมา4 ปีก่อนหน้านี้นะครับถ้าเป็นอดีตสสนะ ว่าเอ๊ะ เขาได้ทำหน้าที่ อย่างเต็มที่แค่ไหนส่วนถ้าเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ก็สามารถตรวจสอบประวัติแนวคิดนโยบายต่างๆได้ประกอบการตัดสินใจ อย่างที่บอกนะครับว่าท่านผู้ชมจะตัดสินใจเลือกใครเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของท่านเลยแต่ขอให้ไปใช้สิทธิ์เถอะทั้งประมาณ52ล้านคนนะครับ14 พฤษภาคมอย่านอนหลับทับสิทธิ์ออกจากบ้านไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา